สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นจีนค่ะพี่น้องค่ะ เช้าบ่าย วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่าน คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบด้วยพี่น้อง ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันมีวันละสองตัวสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่จะจับให้ก็คือ เป็นการหาความน่าจะเป็น ระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านรอบเช้ารอบบ่าย สถิติงวดล่าสุด และเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน ทุกวันพี่น้อง ทุกคนเราไปดูวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะพี่น้อง เสียงกับท่านได้มาดอกพี่น้องค่ะ เป็นหวัดพี่น้องยังเป็นนานเศร้านะคะ ทุกคน มาดูวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ทุกท่านค่ะจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้า เด่นรอบบ่ายสามและสอง รอบเช้านะคะ ทุกท่าน มาแปดสี่แปดสามสี่พี่น้อง หลุดนะคะทุกคนรอบเช้า มาเข้าสามของรอบบ่ายเป็นพี่น้องสามสี่ยูพีเลขเด่นประจำวันเข้าไหม เข้านะคะ ทุกท่านมาทั้งสามและแปดเลยนะคะ วันอังคารไม่ค่อยเข้าได้พี่น้องหุ้น จะเดินเลขเด่นประจำวันดีซะมากกว่านะคะ ทุกท่านค่ะ รอบบ่ายจะให้เด่นสามและสองมาหกห้าแปดสองสี่ รอบบ่ายมาสองเข้าคู่สองสี่สี่สองเข้าคู่ตัวไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะ ทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายแปดมาสามหลุดเด้อพี่น้อง เอา ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเอาไปรุ่นต่อวันที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบสี่นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้จะได้อยู่ที่เลข รอบเช้านะคะ ได้เลขหกและเลขห้า เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ หกสี่ หกสาม หกเก้า หกแปด หกเจ็ด หกห้า ห้านะคะห้าสี่ ห้าสาม ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม มาดูค่ะ สี่หก สี่ห้า สี่สี่ สี่เก้า สี่แปด สี่สอง สามค่ะทุกท่าน สามสี่ สามหก สามห้า สามเก้า สามแปด สามสองค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะหกห้าสี่สาม หกสี่หกสามหกห้า ห้าก็ห้าสี่ห้าสาม สี่กับสามรอบบ่ายสี่หกสี่ห้า สามสี่สามหกสามห้า นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะน่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า สำหรับวันนี้ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เลขสี่กับเลขเก้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน มาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้า เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นหกสี่หกเก้าติดคู่ตัวเด่นหกสี่สี่หกนะคะ ห้าค่ะห้าสี่ห้าเก้า ติดคู่ตัวเด่นห้าสี่สี่ห้า สี่กับสามรอบบ่ายและสี่กับเก้าเด่นประจำวันเป็น สี่สี่สี่เก้า ติดเลขเด่นประจำวันนะคะสี่เก้าเก้าสี่ สามค่ะสามสี่สามเก้า ติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สามนะคะพี่น้อง เป็นจังใดแน่นอมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง มักก็ตามใดเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ให้ผ่านได้นะคะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ใจก็หาความน่าจะเป็นวางไว้ให้แล้วถ้าพี่น้องบ่มักก็จับไม่ได้เลยเด้อพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบแล้วแต่ดวงของทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะสวัสดีค่ะ